สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปอยจะมาทำ room tour พาชมห้องนอนค่ะ ช่วงนี้ปอยมีจัดห้องนอนใหม่นิดหน่อยนะคะ มาเริ่มดูจากที่ประตูห้องนอนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวประตูห้องนอนปอยจะแขวนเป็นที่แขวนของของอีเกียไว้นะคะ เอาไว้แขวนพวกกระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้านิดๆหน่อยๆได้ค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายอันนี้จะเป็นชั้นล้อเลื่อนพลาสติกของมูจินะคะ อันนี้ใส่ของได้เยอะดีค่ะ ที่ด้านบนชั้นจะวางเป็นพวกเทียนหอมเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่ด้านซ้ายจะเป็นตู้ล็อกเกอร์เหล็กสีขาวของอีเกียค่ะ ตู้นี้ก็ใส่ของได้จุดีนะคะ ที่ด้านบนตู้อันนี้จะเป็นเครื่องพ่นไอน้ำของ MINISO ค่ะ เครื่องพ่นไอน้ำนี้ใช้งานได้ดีนะคะ ปอยใช้งานมาหลายปีแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นวางหนังสือรูปบ้านนะคะ ตรงผนังจะเป็นนาฬิกาแล้วก็เครื่องเล่นซีดีของมูจิค่ะ อันนี้ปอยซื้อมาจากร้านมูจิที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ถัดมาทางด้านซ้ายอันนี้จะเป็นเครื่องฟอกอากาศขนาดเล็กค่ะ เครื่องฟอกอากาศนี้สามารถใส่น้ำมันหอมได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีที่สำหรับใส่น้ำมันหอมนะคะ แล้วก็ทางซ้ายอันนี้จะเป็นตู้เย็นจิ๋วค่ะ ตู้เย็นอันนี้มีคนถามมาเยอะนะคะ ว่าปอยยังใช้อยู่หรือเปล่า ใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยก็ยังใช้อยู่ตลอดนะคะ ตู้เย็นอันนี้ก็ยังใช้งานได้ดีนะคะ ถือว่าใช้ทนดีเลยค่ะ ที่ด้านในปอยก็จะใส่เป็น อันนี้เป็นสิงห์มะนาวโซดาแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ อันนี้ปอยชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ทางขวาอันนี้จะเป็นนมถั่วเหลืองรสมันหวานนะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ แล้วก็ ด้านบนอันนี้จะเป็นขวดใส่น้ำเปล่านะคะ ก็ใส่เครื่องดื่มไว้ได้นิดหน่อยค่ะ เอาไว้นั่งดื่มตอนทำงานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะทำงานที่ปอยจัดใหม่ค่ะ เป็นโต๊ะอีเกียลักแคปเทียนนะคะ เราใช้เป็นโต๊ะสีไม้แล้วก็ขาสีขาวค่ะ อันนี้สีสวยถูกใจเลยนะคะ เป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะ ที่ด้านบนอันนี้จะเป็นชั้นไม้ของมูจินะคะ วางเป็นโคมไฟขนมปังค่ะ แล้วก็ทางขวาอันนี้จะเป็นต้นไม้ปลอมของอีเกียนะคะ ต้นนี้สวยดีค่ะ มีห้อยๆลงมานะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างอันนี้จะเป็นบอร์ดสกัวดิสค่ะ ตัวบอร์ดสกัวดิสอันนี้ก็แขวนของได้เยอะดีค่ะ ตอนนี้ปอยมีติดไฟเส้นไว้ที่โต๊ะด้วยนะคะ เป็นไฟเส้นแบบ Wi-Fi ค่ะ จะสั่งงานผ่านรีโมทก็ได้หรือสั่งงานผ่านมือถือก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวไฟสวยดีเลยนะคะ ใช้งานก็ง่ายค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นลำโพง Marshall Emberton นะคะ ส่วนทางซ้ายอันนี้จะเป็นที่ใส่เทียนค่ะทำจากเรซินนะคะ อันนี้ไปทำเองค่ะ แต่ว่าอันนี้เพิ่งทำอันแรกนะคะ ก็จะแหว่งๆนิดนึงค่ะ ทางซ้ายอันนี้เป็นโคมไฟนะคะ แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นตะกร้าพับใส่พวกของจุกจิกค่ะ อันนี้สีพาสเทลน่ารักดีเลยนะคะ ส่วนทางซ้ายจะเป็นชั้นวางของสีขาวค่ะ วางเป็นต้นไม้ปลอมของอีเกียนะคะ มีต้นไม้อยู่บนโต๊ะก็ทำให้โต๊ะดูสดชื่นดีค่ะ ตรงกลางโต๊ะจะวางเป็น iPad ไว้นะคะ แล้วก็เป็นคีย์บอร์ดกับเมาส์ไว้ใช้กับ iPad ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำอันนี้น่ารักดีค่ะ ตัวฝาสามารถเอามาเป็นจานใส่ขนมได้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นชั้นล้อเลื่อนของอีเกียค่ะ เอามาใส่พวกเครื่องเขียนต่างๆนะคะ อันนี้ใส่ของได้เยอะดีเลยค่ะ แล้วก็ทางซ้ายอันนี้จะเป็นชั้นใส่หนังสือนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ปอยชอบอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ชั้นแน่นเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นชั้นวางพวกตัวต่อที่ปอยต่อเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นพวกปราสาทแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ นี่ค่ะ มีเป็นโมเดลตัวละครจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรอนค่ะ ด็อบบี้ แล้วก็แฮกริดนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ที่ชั้นอันนี้ทางซ้ายปอยก็จะวางเป็นนาฬิกาเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่หัวเตียงปอยจะใช้เป็นโคมไฟจีบแบบนี้ค่ะ ปอยมีติดเป็นสติกเกอร์ตกแต่งหัวเตียงด้วยนะคะ แล้วก็ที่ด้านบนอันนี้จะเป็นกรอบผ้ามาริเมโกะค่ะ กรอบผ้าอันนี้ปอยทำเองนะคะ เคยทำคลิปสอนทำเอาไว้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ที่ข้างๆเตียงตรงนี้ปอยวางเป็นพรมไข่ดาวเอาไว้นั่งเล่นนะคะ ส่วนทางซ้ายจะเป็นกระจกสำหรับแต่งตัวค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้กระจกของอีเกียนะคะ ด้านในใส่ของได้ด้วยค่ะ ส่วนมุมด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นมุมแต่งตัวเล็กๆนะคะ ที่ตรงผนังตรงนี้ปอยจะติดเป็นบอร์ดแม่เหล็กเอาไว้นะคะ เอาไว้ติดรูปค่ะ แล้วก็ที่ด้านล่างจะเป็นตู้ลิ้นชักของอีเกียนะคะ เอาไว้เก็บของค่ะ ด้านบนตู้ก็วางพวกเทียนหอมนะคะ แล้วก็ทางซ้ายอันนี้เป็นที่แขวนของค่ะ แขวนพวกยางมัดผม แล้วก็มีกรรไกรตัดเล็บด้วยนะคะ ค่ะ ชั้นอันนี้ก็เอาไว้เก็บของจุกจิก แล้วก็ด้านล่างก็ใช้วางหนังสือด้วยนะคะ ส่วนชั้นล้อเลื่อนทางซ้ายก็ไว้ใส่พวกอุปกรณ์แต่งหน้าแต่งตัวต่างๆค่ะ พวกหวีกระจกอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไดร์เป่าผมของเสี่ยวมี่ค่ะ ก็ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ นี่ค่ะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับห้องนอนของปอยตอนนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ